อืมตอนนี้ไม่มีคำบรรยายอะไรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวมาม่าเผ็ดแล้วก็โค้กเผ็ดนะคะ เราเคยรีวิวมาม่าเผ็ดไปแล้ว ไม่ มันก็กินได้เนาะ ไม่ได้เผ็ดมาก แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองโค้กเผ็ดนะคะ
กินเลยนะ
ว่าเออยังยัง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองมาม่าเผ็ดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะโค้กเผ็ดตามเลยนะคะ
เผ็ดปะวะอืม
อุ๊ย
ไหว
อุ๊ย
ไหว
อุ๊ย
ไหว
แล้วไอ้นี่ก็เผ็ดแล้วเผ็ดจะกินไง ผักพัง โอเคไอ้นุ่นก่อนไอ้นุ่นเผ็ดอู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเรายังไม่กินอันนี้ กินอันนี้ก่อนว่ามัน
เห็นนี่
ชิมหน่อยชิมขอขอขอดูหน่อย
มันมีพริก
มามามา แวบ
ฉุนจนแบบจาม
ขอขอชิม
อืมแรมไอ้นี่ฝ่า
อ่ะลองดมกันดิ ฉุนมากอ่ะ
มานี่เถอะมานี่เถอะมานี่เถอะ
อืม
อ่ะคู่กันกินคู่กันไปเลย กินบ้าง
เลิศ มันเลิศ
มันเผ็ดอ่ะ
โอ้ยไอ้นี่เผ็ดไปนั่นอีก เฮ้ยคิดมามึงเด้อ ยัดไปให้หน่อยนึง
อืมตอนนี้ไม่มีคำบรรยายอะไรเลยนะคะ
เผ็ดจริงๆ
คือมาม่าเผ็ดอ่ะ มันก็เผ็ดแบบกินได้ เดี๋ยว แต่พอมาเจอโค้ก มันก็คูณไปอีก
อืมเผ็ด
ไม่แห้งเผ็ดอ่ะ อ่ะเผ็ดจริงนะ น้ำโค้ก
ดูไม่ได้กินน้ำยิ่งเผ็ด เลิศ เลิศ แทบท้องแล้ว
อย่าหาทำ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
มาถ้าอันเนี้ยค่ะมันเผ็ดแบบกินได้ถ้าคนเผ็ดก็กินได้แต่ถ้าอันเนี้ยมันฉุนด้วยค่ะแล้วมันก็เผ็ดด้วย
เผ็ดน้ำตาไหล
เผ็ดแบบทนไม่ไหว
เผ็ดจริง
มันแบบพอกลิ่นมันเข้าเข้าจมูกไปเนี่ย มันฉุนอะ มันฉุน มันแบบน้ำตาไหลแบบต่อมน้ำตาแตก น้ำลายแตก ตัวนี้ เอ้ยอย่า ซื้อมาก็กินไม่ได้ถ้าคนแบบไม่กินเผ็ดจัดๆอะนะ
อะไร
โอ้ไม่ไหว แม่รู้สึกยังไง
สุด สุดสุดคะนึง
เด็ก เด็กกินได้ไหม
ไม่ได้เลยอย่าหาทำ
เด็กก็ไม่ควรให้กินนะคะ อันตรายนะคะ เพราะว่ามันเผ็ดแบบ โอ้ยมากขนลุก
ผู้ใหญ่กินได้
อยากกินได้
ได้
อ่ะ อ่ะเอาเลย
ผู้ใหญ่กินได้แต่อย่าอย่ากินดีกว่า
แต่ว่าต้องพักแป๊บ ลิ้นพัง
เท่าไหร่
ดูฮะ
เท่าไหร่โค้กอะ
ก็อันนี้เราซื้อมา สั่งสั่งมานะคะ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อที่เซเว่น แต่เขาบอกว่าบางเซเว่นบางสาขามีขายแล้วนะคะ
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยจริงเหรอ มันก็อร่อยอะแต่ว่ามันเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดไม่ไหว เผ็ด เผ็ดไม่กิน <laughs> อยากกิน อยากกินดีกว่า มันเผ็ดเกินไปนะคะสำหรับสำหรับโค้กตัวนี้นะคะ กินโค้กปกติธรรมดาเถอะ ไม่สำหรับโคล่าเผ็ดตัวนี้นะคะ อย่า อย่าซื้อมากินดีกว่า ถ้ากินเป็นมาม่าดีกว่านะคะ เพราะว่า เพราะว่าอันนี้มัน มันกินได้นะแม่ อันนี้กินได้ สำหรับนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ คลิปพวกเราก็จะเป็นประมาณนี้ รวมๆกัน วันไหนอยากทำอะไรก็ทำนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ